เปลี่ยน air filter เปลี่ยนใส่แนวนี้เนาะ
นี่ละเปลี่ยน air filter
โอเค หลังจากซื้อมาแล้วตัวนี้ มาแล้วก็มา
อ่า
เอาออกบ่นี่
แอร์บ่เย็นแอร์ให้มัน
บ่แอร์
ให้มัน
air filter ให้มันอันนี้
ให้มันแอร์
เป็นแบบคือดินซักอันอันอันนั้นเนาะวิดีโอเนาะ
อือฮึ
โอ้อัดไว้ในนี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยบ่นี่
เอ้า ตบกับปะปะกับแปบโลดเอ้า
โอ้ เอานี่มาคลีนก่อนบ่นี่บ่นี่คือว่ามันมีอันนี้นะนี่ซิมัน มีอันขี้ดินเนี่ย
เออ
อืมมันนี่เอาใส่คืน อืม ตัวนี้เข้า แล้วก็มีแจตัวนี้เข้าอีก
เอ้าแล้วแหละ
อ้าวคือบ่ได้เอาดะ
โอ้ยสร้างจังสิจะได้
ง่ายๆ สร้างนี่บ่ขี้คุยจักดีบ่ขี้โม้จักดี แล้วก็มาอยู่บ่อนนี้อันหนึ่ง อยู่บ่อนนี้บอกเขาว่า นี่เด้หักออกนี่ อันนี้เอาออกบ่ นี่เด้เขาก็มาใส่อยู่นี่ตัวนี้อีกอันหนึงแม่นบ่พ่อใหญ่ อ๋อมาแล้วก็อัดไว้จั่งซี้ ตัวนี้ตัวเทิงอันนี้ พ่อใหญ่เลา tune up รถ
บางเที่ยวมีโอกาสที่จะไปเรียนเที่ยวที่
Yeah มันซะว่าบ่ได้เด้บัดถ้าตอนแลงพ่อใหญ่เลา คิดสูงใจดีพา พาไปเล่นไปอันนี้พาออกไปเล่นต่างดอกต่างรัฐ เอาออกไว้ท่าให้เลาก็ได้ สิเอาออกไว้ก็ได้ตินี่
เอาออกก็แล้วแต่จะไปซื้อใหม่เลย
โอ้จะได้ไปซื้อใหม่โอ้ นี่ อ่านี่ สร้างเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดหยังนี่ ตัวนี้มัน check up check up อิหยังก่อนนี่กวดเบิ่งลมรถ
กวดเบิ่งมันล่ม
มันเท่ากันอยู่บ่กวดมาเบิ่งเบิ่งนี่แนวนี้โอ้ตัวนี้มันเป็นแนวกวด ว่าลมรถมันเสมอกันบ่แม่นบ่
อืม อืมล่มพอดีอยู่
อุกใจ อุกใจแนวใด อุกใจมีผัวเป็นช่าง อั่น แปลงรถนี่บ่ได้ขี่รถใหม่จักเทื่ออีแม่เอ้ย แนวใดแนวนั้นแนวนี้เขาก็ เกาะเขาก็แปลงเอา ก็เลยบังเอิญว่ารถใหม่บ่ได้ขี่ Check up เอ วี อันนี้
กวดสภาพ
กวดสภาพรถว่าซั่นซะ กวดนี่เบิ่งเบิดแล้วก็น้ำมัน oil เด้
เอามันหน่อยก็เตรียมเข้ามาแล้ว
น้ำมัน oil แล้วก็สิเปลี่ยนน้ำมัน oil นำมื้อนี้
หลายอย่างเลยเนาะ
Check everything
หลายอย่างหลาย
ตัวนี้เครื่องมือเราแม่นอิหยังนี่แน่อันนี้เป็นแนวอิหยังก่อนนี่พอแนวยกอ๋อ